รอบนี้นะครับ ขอเป็นเด็กๆทุกคนเลย เด็กๆทุกคนนะครับ มาเข้าแถวครับ เด็กๆทุกคนมาเข้าแถวครับ เด็กๆครับ ใครรู้ตัวว่าเด็กมาเลยครับ เด็กๆมา3แถวเลยครับ เด็กๆครับ เร็วๆ เดี๋ยวคุณยายจะแจกเงินแล้ว เอ้าทำไมไปหาท่านกงสุลท่านเดียวล่ะครับ ฝั่งนี้ก็ได้นะลูก ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มีอั่งเปานะ อ่ะคุณ ยายนั่งก่อน คุณยายนั่ง เร็ว เข้าแถวเลย เด็กๆมาเข้าแถวลูก เข้าแถวไปเร็วๆๆไปเข้าแถวเร็วๆไปเข้าแถว มาเร็วมาทุกคนเลยลูก ทุกคนเลย อ่ะมาเร็ว จียอนจียอน จียอนเลย จียอนจียอน ใครรู้ตัวว่าเด็กนะครับ ใครรู้ตัวว่าเด็กนะครับ เด็กๆจะรู้ตัวไหมนี่ว่าตัวเองเป็นเด็ก
笑得多甜蜜，是你，是你，梦见
อันแน่ได้หลายซองด้วยเข้าอีกแถวหนึ่งเร็ว แถวที่หนึ่งแถวที่สองไล่สามแถวเลย <laughs> เร็วเร็วเข้าแถวโน้นต่อแถวนี้นี่เร็วเร็วลูก เอาไปไหนแล้วลูก เร็วมาเลยลูกมาเลยมาเลยลูกมาเป็นไรเด็กโตก็ได้ลูกมาเลย ได้เลยครับ เด็กๆทุกคนได้เลยครับ เข้าไปต่อแถวเลยครับ เข้าไปเลยลูกเข้าไปเลย นั่นแหละเข้าไปเลยครับ ไปเลย ทุกคนเลย มาเลยได้ยังใครยังไม่ได้ <laughs> เข้าไปเลยลูกเข้าไปเลยตรงนี้คุณยาย ค่ะคุณยายนั่งลงมือขอบคุณครับป้าแหม่มมาหาป้าแหม่มเลย ใครยังไม่ได้อีกใครยังไม่ได้อีก แล้วต่อแถวใหม่ต่อแถวป้าแหม่มเสร็จไปต่อแถวคุณป้าจิตคุณยายจิตคุณยายจิต เสร็จแล้วไปต่อแถวคุณยายนุ่น
在梦里，梦里，梦里见过
ตายแล้ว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 ขอบคุณครับ
甜
โทน
笑得
โทนมานี่ลูกมาเร็วโทนมาก่อนเร็วมา มาสิเร็ว เข้าไปข้างในกันโทนไปเร็วๆไป นะ โทนยังไม่ได้เลยนะเนี่ยทำไมถึงอยู่ข้างหลัง โอ้ตายแล้วโทนโทนไปต่อแถวไปหาป้าแหม่มก่อนไปหาป้าแหม่มเร็ว โทน โทนเร็วเขาจะได้ซองนะลูกแล้วเร็ว โทนเอากระเป๋ามาใส่เลยเหรอโอ้โหแรงมากมาแล้วเอากระเป๋ามาใส่เลยเร็วๆเอากระเป๋ามาด้วยเอากระเป๋ามาใส่สิเอากระเป๋ามาใส่เลยนั่นแหละได้เยอะๆเลยลูกมาเร็วมา มาเลย โทนกระเป๋ามาใส่เลยนั่นแหละ เอากระเป๋าไปใส่ซองแดงกันไปแล้วมา เลย นี่ เดี๋ยวก่อนครับท่านกงศูนย์ยังไม่หมดยังมีอีกท่านหนึ่ง มาเลยขอบคุณครับเอากระเป๋ามาใส่เลยโทน <laughs> นี่โทนเอากระเป๋ามาใส่แล้วครับเอ้า ฝั่งนี้หมดไปหาคุณยายไปหาคุณยายจิตไปหาป้าจิตไปหาป้าจิต โทนมานี่โทนไปโน่นไม่ใช่เอาใส่ไว้อันนี้ใส่ที่เดิมแล้วเอาใหม่ แล้วก็เอาใหม่ลูกถือมา ทองยายหมด ได้หมด นี่โทนยังไม่ได้ครับโทนยังไม่ได้ โทนยังไม่ได้
我没忘记你，忘记我，
อันเดียวไม่เป็นไรให้อัน
连名字你都说错，
ได้ทีละหนึ่งโอ้ตายละ ไม่มาเลยนะลูกเห็นไหม
你一切都是在骗我。看今天你怎么说？你说过两天
เอ้า โอเค เข้าแถวลูกโทนเข้าแถวนี่
我
อย่าเข้าแถวหาคุณยาย
就是
ยายยังมีอีก3 คน 4 คน พอไหมเนี่ยต้องพอนะเนี่ย
365
เดี๋ยวยายต้องให้พอเนาะ
个日子
เข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อน
你心里根本没有
<laughs> พี่โอหมดยัง พี่โอเตรียมมาหมดยังเนี่ย พี่โอยังไม่หมดพี่โอยังมีอีก โทนเข้าแถวโทนเข้าแถว นั่นแหละ ขอบคุณครับยังขอบคุณครับ ลุงลุงถ่ายให้ลุงแล้วลุงถ่ายให้หน่อย โทนเข้าไปโทนเอากระเป๋ามาใส่เลยยายโทนเอากระเป๋ามาใส่เนี่ยให้ยายใส่ให้เต็มกระเป๋า
记
<laughs> ได้ยังไม่ได้เมื่อกี้โทนยังไม่ได้เขาบอกโทนยังไม่ได้บอกโทนบอก
连名字你都说错，
เอ้า อะไรเนี่ยโทนเนี่ยโอ้
证明你一切都是在骗我。แป๊บนึงนะคะ 看今天你怎么
ถ่ายรูปคุณยายหน่อยถ่ายรูปคุณยายจิตหน่อย
你说过两天来看我，一等就是一年多，365个日子不好
เริ่มโตแล้วรุ่นนี้เริ่มโตขึ้นใหม่นิด
你心里根本没有我，把我的爱情还给我。
โตไวมาก เดินกันสาม อย่างนี้นี่ผู้ใหญ่ยังดังรุ่นสุดท้าย
你说过两年来看
ยุคสุดท้ายเสร็จแล้วหมด
我，一等就是一年多
ซองจะหมดแล้วเหรอ ซองจะหมดแล้วเหรอ
365个日子不好过，你心里根本没有我，
เดี๋ยวผู้ใหญ่อย่าเสียสละให้เด็กแล้วเนี่ย
把我的爱情还给我。
เข้าไปลูกเข้าไป คุณยายถ่ายรูปกับคุณยาย ถ่ายรูปกับยายก่อน
女郎，为什么独自徘徊在海滩？女郎，
รอบต่อไปนะครับ
难道不怕
เดี๋ยวคุณยายเจจิต
大海就要
รุ่นเยาว์วัยนะครับรอบต่อไปนะครับ
倾来？不是
ก็ได้ละก็ได้ละโอเค
海浪，是
โอเคหมดแล้วเหรอเอ้า
我美丽
ไม่มีแล้วเหรอ
衣裳。
อ๋อหมดแล้วอันงั้นเดี๋ยวรอรอบผู้ใหญ่ โอเค
纵
ต้องถามนู่นต้องถามเลขาคุณยายนู่น
然天边有黑。